E-ฟาร์ม ลำพูน E-ฟาร์ม ลำพูนวันนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งของ E-ฟาร์ม นะครับ เพื่อที่จะพาแวะมาดูผลงานของเราในการปลูกต้นไม้ผลไม้นะครับ ไม่ได้มาดูแลนานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ออกผลผลิตให้เราได้ชิมกันแล้ว แต่ว่ายังไม่ทันได้ชิมนะ เขาโตแล้ว นี่ <laughs> อาจจะดูธรรมดาสำหรับหลายๆคน แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของ E-ฟาร์ม ลำพูนนะครับ ประคบประหงมมาตั้งนานตั้งแต่คุณอาจารย์ตะเตาดินนะครับ อาจารย์ที่สอนบ้านดินให้กับ E-ฟาร์ม ลำพูน ให้เป็นของขวัญมานะครับ ให้เป็นของขวัญมานะฮะ นี่คือต้นมะนาวฝรั่งนะฮะ เราจะเห็นว่าเวลาฝรั่งเขาทานค็อกเทล หรือว่าเวลาเขาทำสเต็กหรือทำอาหาร เขาก็จะใช้ LEMON นะครับ หรือว่ามะนาวลูกโตๆแบบเท่าฝ่ามือนะฮะ นั่นก็คือ LEMON LEMON ทำน้ำผลไม้น้ำมะนาวของฝรั่งเขาจะใช้ LEMON ลูกใหญ่ๆเหลืองๆนะฮะ เราก็ได้ต้นมาปลูกหนึ่งต้น คิดว่าจะไม่ได้ผลผลิตซะแล้วนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้เขาออกแล้วนะฮะ เราก็รอว่าเราจะได้ชิมเมื่อไหร่ รสชาติมันจะเป็นยังไงนะฮะ มะนาวลูกใหญ่ๆเหลืองๆ LEMON ของฝรั่งนะฮะ นี่ 3 ลูกละ นี่ 4 ลูก 5 ลูก 6 ลูก ตอนนี้ออกประมาณ 6 ลูกนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าพอลูกมันเหลืองๆแล้ว มันจะสวยงามเหมือนกับที่เขาขายกันหรือเปล่า ขอบคุณอาจารย์ตะเต้าดินนะครับ ที่ให้ LEMON มานะครับ แกบอกว่าแกขายพันธุ์ LEMON ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะอยู่ได้ ถ้าหากว่าผมสามารถที่จะเอาไปเลี้ยงให้โตได้ ก็สามารถจะขายพันธุ์กิ่ง LEMON ได้อีกนะครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ มะนาวฝรั่งหรือว่า LEMON ที่ E-ฟาร์ม ลำพูนจ้า คอยติดตามกันต่อไป